รอบหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่ากูทำอะไรของกูนี่ <laughs> อ่ะดูนะดูนะว่าผมทำอะไรบ้าง เดี๋ยวดูกันเลยโอเคโอเคไปไปไป ใช่คุณใช้เวลา ไว้ใช้คอนเทนต์เกม คุณสมมติก็ดูปืนปืนปิ้วปิ๊ ปีนี้คุณดูจะไปประมาณ8-7เกม ว้าวเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนที่ดูเยอะขนาดนี้ แต่เกม ที่ท่านโปรดของคุณคือ Minecraft โอ้ดีมาก ห้าอันดับเกมที่คุณไป Minecraft Ark ไม่ Ark ไม่ค่อยดู Garry's Mod ดูเยอะอยู่ Minecraft ก็เยอะมาก มีผ่านมาเยอะจังใช่ใช่อย่าผ่านไปเยอะไปเยอะที่ผ่านดีไปว่าเลย ช่องผมเป็นช่องเล็กๆจะทำอะไรได้ หยุดคุณหยุดพัก ช้างกองไฟ เกม ใช่นี่เตอร์ตัวปลอมคนเกี่ยวเป็นตัวปลอม มันก็ตัวปลอมหมดเลยไหม คุณดูเกมจากครีเอเตอร์205รายไกล โอ้ คือในใจคุณเย้ เย้เย้เย้แต่ถ้าเขาเปลี่ยนหน้าปกนะไม่อยากให้เป็น AI AI จะของโลกอย่างนี้เนี่ย เฮ้ ดูแฮมสเตอร์ดูแฮมสเตอร์ ดูแฮมสเตอร์ ดูแฮมสเตอร์จุเจริญดูแฮมสเตอร์ พี่ชีบิงดูต่ำ ดูแฮมสเตอร์ดูแฮมสเตอร์จุเจริญดูแฮมสเตอร์จักรพรรดิดูแฮมสเตอร์ เกมที่คุณเคยแบ่งบ่งบอกคือเป็นอย่างดีตัวตนมันอย่างดี อะไรวะ คุณมีไว้ในใส่คุณจะใส่มี พระเป็นอย่างที่โดดเด่น แซนด์บ็อกซ์อ๋อเกมโปรด เคคนโปรดนะแฮมสเตอร์แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์เจริญแฮมสเตอร์ อยากดูอีก เออดีมากเกมโปรดนะเกมโปรด อ๋ออันนี้ดูแล้วอันนี้ดูนะบริษัทนี้เช็คเกมอยู่ด้วยย้อนดูกันเลยเคเคไป เร็วเร็วเร็ว อันนี้เปิดดูยังวะ ไม่ช่างมันเถอะ อันนี้น่าจะเปิดดูแล้วเกมโปรดโมเมนต์อ๋อไม่สำคัญ เคคนโปรดอ๋อ บอร์ดเกม คุณเกมโปรดดูเป็นอย่างดี คืออะไรเหรอ ไม่รู้เลยเนี่ย คุณมีวัฒนนิสัย คุณมีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดสร้างสรรค์ของคุณไม่สิ้นสุด โปรดทำทุกโปรเจกต์อ่ะแป๊บหนึ่งกูอ่านยังไม่เสร็จเลยเนี่ย อ่ะ จ้า เกมเพเตอร์บอกตัวคนนี้เป็นอย่างดีโอเคเรามาอ่านใหม่อ่านใหม่เพราะตาบอดดิ เลยก็ยังดี คุณไม่ตั้งแต่ความคิดสร้างสรรค์ไม่สิ้นสุดโปรเจกต์ด้วยความหลงใหล ทุกสิ่งก็ที่โดดเด่นแซนด์บ็อก ใช่ ผมชอบดีนะ ผมชอบประดิษฐ์ปืน ออกกลไกปืนบ้าง น้ำตาจะไหล จบแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรจะให้ดูแล้ว ขอบคุณครับที่มาชม